เอาชัดไปบ่พิเศษ ไก่มาได้คนกระดาษสาวมันบอก
ຖືໂອກາດທັກທາຍສະບາຍດີເໝິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງທາງ Facebook ແລະ YouTube ເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຖ່າຍຣີວິວວົງດົນຕີໜຸ່ມລາຊະວົງເນາະ ໃນງານບຸນແຂ່ງເຮືອສະຫວັນນະເຂດເນາະຈ້ະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງກະກຽມເສບຕອນແລງພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງຊິເອົາຕູ້ສຽງກາງຂຶ້ນກັບໂຄງຫຼັງຄາພີ່ນ້ອງ ລະບົບໄຟແສງສີອະລັງການພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນທາງນີ້ກໍຈະເປັນໂຊນມິກເນາະ ຄຸມໜ້າເວທີ ແລະກະຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງຕູ້ລຳໂພງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິເປັນສູດอิหยังนะ ຂ້າງລະສິບສອງໃບເນາະ ສຳລັບຕູ້ເບສ ດ້ານໜ້າເວທີຂ້າງລະສີ່ໃບວ່າຊັ້ນ ສົງໄສໃບໜຶ່ງສອງດອກເນາະ ຕູ້ຊາວເອັດນິ້ວເນາະ ຫຼືວ່າພາສາໄທກໍยี่สิบเอ็ดนิ้ว ເຊິ່ງສຽງກາງກໍເປັນອາເມເຈີເນາະ ວ່າຊິມີຈັກໃບບໍ່ຮູ້ຄືກັນ. ຕົວນີ້ຄືຊິແມ່ນເປັນຕູ້ເທີໂບພີ່ນ້ອງ ຕູ້ເທີໂບແຟດວ່າຊັ້ນ. ໂອ້ ຂ້າງລະຊາວສີ່ດອກພີ່ນ້ອງ ດ້ານໜ້າເວທີສິບຫົກດອກ ລະບົບແສງສີສຽງອະລັງການ ເວທີໃໝ່ໄຟກະພິບ ອາດຈະເປັນເທີໂບພີ່ນ້ອງ ຂາຍຫຍັງກໍບໍ່ຮູ້ຄືນຳເພິ່ນເດີ້ມື້ນີ້ ໜ້າຈະເປັນກິບເນາະລຳໂພງນີ້ ອາເມເຈີ ສຽງກາງເປັນອາເມເຈີແທ້ພີ່ນ້ອງ ລະບົບຂອງ ມີຢູ່ເກົ້າໃບສິບໃບເທິງໄຮພີ່ນ້ອງ ນີ້ກໍຄືຈັກປັ່ນໄຟເນາະ ໂອ້ ສອງເຄື່ອງພຸ້ນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຈັກປັ່ນໄຟນີ້ ລະບົບສອງເຄື່ອງເລີຍວ່າຊັ້ນ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນທາງຫຼັງເວທີເນາະ ຄຸມພະລັງຂອງເພິ່ນກໍຄືໜ້າຊິເປັນທາບທັງລະບົບພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງບໍ່ກ້າເປີດຂອງເພິ່ນເນາະ ຊິແມ່ນທາບທັງລະບົບອາເມເຈີແທ້ຂອງເຮຍສົງພີ່ນ້ອງ ສວຍງາມຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການ ແຕ່ລະປີຂ້າພະເຈົ້າຄືເຫັນຫຼາຍກວ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕູ້ເພິ່ນຈະມີໂອເດີແປດແດ່ ແຕ່ວ່າຕູ້ອາເມເຈີເພິ່ນກໍຊິມີສອງແຜງຂຶ້ນເນາະ ແຕ່ປີນີ້ຄືຊິເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາມາເຕັມຊຸດພີ່ນ້ອງ ແຕ່ສ່ຳນີ້ກໍຍັງອະລັງການເລີຍພີ່ນ້ອງ ສຳລັບວົງດົນຕີປະຈຳແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົາເນາະ ເທີໂບແຟດພີ່ນ້ອງ ຈຸກຕັບເປັນຈຸກເລີຍ ຈະໄດ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສຳລັບຄົນທີ່ມັກເຄື່ອງສຽງເນາະ ທີ່ວ່າມັກວົງດົນຕີຄືຂ້າພະເຈົ້ານີ້ແຫຼະ ຕອນນີ້ກໍຊິປະມານຢູ່ບ່າຍສອງກວ່າໆພີ່ນ້ອງ ຊິຮອດບ່າຍສາມແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອີກປະມານສອງສາມຊົ່ວໂມງເພິ່ນກໍຈະເລີ່ມທຳການສະແດງເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈະເລີ່ມເປີດເຄື່ອງ ຕອນນີ້ເພິ່ນຍັງຄືຊິພັກຜ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍເສບແຕ່ມື້ຄືນນີ້ແຫຼະເນາະ ປະມານສິບເອັດໂມງແລງກາງຄືນເພິ່ນກໍປິດວ່າຊັ້ນ ເຈົ້າໜ້າທີ່ເພິ່ນໃຫ້ປິດ ອີກມື້ນີ້ມື້ສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດກໍມາມ່ວນມາຊົມນຳກັນເນາະ ມາເຊຍໜ້າຮ້ານໜ້າເວທີຂອງວົງດົນຕີໜຸ່ມລາຊະວົງພີ່ນ້ອງ ເຊິ່ງຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິພັກຄລິບໄປເບິ່ງຕອນແລງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ
ถือโอกาสทักทายสบายดีเมื่อสุขุสุขคนผู้ที่เข้ามาแล้วเด้อทักทายสบายดีทีมงาน จากทางห้างอาหารอยู่นี่เด้อทีมงานของทางอาจารย์ลังก็ต้องห้องต้องเป็นเฮียลังตัวเนาะจังที่ถูกต้องสบายดีเด้อเฮียลังเด้อเจ้า และก็เจนางคนสวย สวยแท้สวยว่าสวยแบบบ่เกรงใจชาวบ้านนะนี่ก็ได้เอาชัดไปบ่พิเศษในสาวไม่ห่างเด้อ
ปลื้มใจจังมาเจอไม่ห่างเจอฉันเต็มตาหลอดนั้นนะอายุเอาไว้ไม่เกินสองสองหน้าตาท่าทางก็ที่แทบมีเสน่ห์เป็นกลองจะบอกเดิมที่เคยครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน น้องมาได้ไงกันเจ็บจังมาจะจริงใจบอกใจแล้วก็รู้ว่ามันเป็นไฟของไร้แหลกลานหน้าไฟหน้าพันพวกมันลายเป็นแม่ห้างมหาเสน่ห์เจ้าก็สาวๆนักเรียนออก โอ้น้องพี่น้องเจ้าจันทร์สาวไม่ห่างคนงามต้องเป็นเงยเงยปากกาปากกามันธรรมดาแต่คืนแล้วนั่นคืนเลยแล้วเลยพอก็พอว่าสมปากกา จับไปใจไว้รับรองฟังน้องเอ๋ยอยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างคนไทย สับใครได้พูดได้คุยว่าสวยๆทั้งสองทั้งคู่กับผู้เลยนะได้ยินเสียงเป็นแม่ห่างแต่พอได้ห่างคือกันพอสงการก็มาพอพี่น้องเลยนิยม อยากไปอยากรออยากรอเป็นผู้สร้างส่งไปหาผู้สาวมันยังไม่ลาเสลเมียมาถึงเวลามีปัญหาก็มีปัญหาได้เลย ขอบคุณโอ้สาวไปหาทางไม่ทางที่ดีเดินส่งการทางที่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพร้อมถึงช้าถึงช้าถึงช้าช้าช้าถึงช้าถึงช้าถึงช้าช้าช้าไอ้มาได้คนก็ดาวสร้างมันก็พังจะสร้างมันก็พังจะก็ทอได้น้องพี่อย่าพวกชีวิต อยากเลย รออยากลองเป็นผู้สร้างส่งไปหาผู้สร้างผมเป็นไม่ลาเสลเมียมาถึงเวลามีปัญหามีปัญหาได้เลยปัญหาผมมีผมมี ขอบคุณโอ้สาวไปหาทางไม่ทางที่ดีเดินส่งการทางที่ก็สิ่งที่พี่ต้องการพอ ไก่มาได้คนกระดาษสาวมันบอกหักจะสร้างมันบอกหักสั่งมาทอได้น้องพี่อย่าเพิ่งชีวิตกลับมาได้ฮะ สบายดีแล้วนะสบายสบายมากนะ
โอเค ขอเสียงปรบมือให้มือกลองแน่ คุณแล้วเอาเป็นยุคเป็นยุคพี่น้องไงอ่าพอได้มีโอกาสได้โอ้ได้ร่วมกันในจักหน่อย ถือโอกาสทักทายสบายดีเมื่อสุขุสุขคนผู้ที่เข้ามาแล้วเด้อทักทายสบายดีทีมงาน จากทางห้างอาหาร ยูนี่เด้อ ทีมงานของทาง อาจารย์ลัง ก็ต้องห้อง ต้องเป็นเฮียลังตัวนอกตั้งที่ถูกต้องสบายดีได้อเฮียลังเด้อเจ้า และกาเจนางคนสวย สวยแท้สวยว่าสวยแบบบ่เก่งใจสวัสดมานี่ก็ได้สามปีบ่ได้พ่อกันก็จะงามคือเก่าเนาะเจเนาะขอเงินแน่ <laughs> โอ้ยเห็นมากก็ได้ยินดีต้อนรับก็แล้วกันเพราะว่าสิเป็นพังอาจารย์กีดองนี่เจ้าของผลงานเพลงอย่ามักเมียคอยเด้อว่าสั่นเอามื่อนี้ขอขอสุมขอเสียงได้จานเด้อเจ้าเราไปทางทางอาจารย์ลังแสงอำพรไอดอลผู้ขาได้เอิ้นหาสาวติ๋วนะจานเนาะเออฝ่ามืออรหันฝาดเปียกไปสิโมหูเพลงที่นัดที่ห้านปิงแบ่ตัวจริงเสียงจริงอาจารย์ลังแสงอำพรพี่น้องมื่อนี้เพิ่นพาทีมงานจากทางห้านอาหารอยู่นี่เด้อเอามื่อนี้ไม่ได้เปิดห้านบ่นะเจเนาะปิดห้านมาเที่ยวงานนี่โดยเฉพาะโอ้ยขอบใจหลายๆเด้อเจเด้อมาสนับสนุนกับทีมงานหนุ่มราชวงศ์อ่ะล่วงไปถึงโต๊ะอื่นๆพี่น้องเอ้ยบ่ท่านได้เอ่ยซื้อเอ่ยน้ำอันนี้ไอ้เพิ่นมาขอเพลงแบบเล่าๆเด้อไอ้เนาะจักหน่อยจัดให้เด้อไอ้เด้อเจ้าสบายดีเจคนสวยอันมาแต่ใสก่อนพี่เอ้ยพลานไซซิตี้มาหลายบ่พี่น้อง
เซตแซมอยู่ตรงนี้นะครับ